สวัสดีแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพามาดูเด็กๆแข่งกีฬานักเรียนโซนหุบเขาครั้งที่ 48 นะครับ ซึ่งถ้าใครจะติดตาม ความเคลื่อนไหวก็ดูที่เพจนี้เลยนะครับ กีฬานักเรียนโซนหุบเขาจังหวัดชัยภูมิ นี่ครับผม วันนี้แข่งกันวันที่ 2 ถึง 8 ธันวาคมนะครับ แข่งกันมาสักพักแล้ว วันนี้วันที่ 6 แอดมินก็เลยพามาดูซะหน่อย นะครับ เริ่มแรกเราก็มาดูที่น้องๆแข่ง กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ที่ศูนย์เยาวชน บริเวณ ใกล้ๆกับถนนคนเดินนี่เองนะครับโอ้ สนุกสนานมาก ครับผมข้างๆก็จะเป็นกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับ ก็อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะครับผม ทีนี้แอดมินก็ เดินข้ามถนนคนเดินนะครับ มาดู เตะฟุตบอลกันหน่อยนะครับ ที่สนามฟุตบอลบริเวณริมสระ น้ำเทศบาลนะครับ ตรงนี้สนามหญ้าสวยงามดีมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห นี่แหละครับ แต่ด้วยความที่มันร้อนนะครับแอดมินก็ถ่ายอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> ยืนดูอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแอดมินก็จะ เดินกลับไปละ <laughs> ร้อนจริงครับวันนี้แดดจัดก็น้องๆนี่ก็สู้จริงๆนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ สนามก็อยู่ตรงนี้ แอดมินเริ่มแก่แล้วสู้แดดไม่ไหวก็เลยเดินกลับมานะครับ แล้วก็มาที่เนี่ยเลยครับ สถาบันการกีฬาแห่งชาตินะครับ วิทยาลัยพละศึกษาชัยภูมิเดิมนั่นเองนะครับ เนี่ยข้ามมาดูกัน เขาแข่งอะไรนะครับ ดูตรงนี้นะครับก็จะเห็น กรรมการเห็นอะไรเขาเตรียมสถานที่อยู่ นี่ ก็มีน้องๆนักกีฬานะครับ ก็อยู่บริเวณนี้หลายคนนะ ทีนี้แอดมินก็จะเดินข้ามฝั่งมาดู เขาเตะตะกร้อกันนะครับ ที่ฝั่งหนึ่งของวิทยาลัยนะครับ นี่เดินมาตอนนี้กำลังงงหาทางเข้า เข้าไปดูด้านใน ก็มาดูน้องๆซ้อมรอโอ้โห ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ยังเด็กๆอยู่เลยนี่ครับแอดมินเข้ามาดูข้างในแล้วสีชมพูโอ้โห เนี่ย ฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับกีฬาเซปักตะกร้อ นี่ ดูเพลินครับดูเพลินนี่ อันนี้ก็มีอยู่ประมาณ3สนามนะครับเตะพร้อมกันแข่งกันแบบอุตลุดเลย สนุกสนานครับสนุกสนาน สนุกสนานกันฟาดไอ้ มันมากครับ อีกสนามหนึ่งก็อยู่ไกลนะ ด้วยความที่แบบแอดมินเก็บบรรยากาศเฉยๆนะแอดมินก็ไม่ได้ดูว่าทีมไหนแข่งกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้รายงานผลการแข่งขัน แต่ยังไงก็ติดตามที่เพจที่แอดมินได้นำเสนอตอนต้นเลย นี่ครับแอดมินก็ move มาที่สนามกีฬากลางนะครับ สนามกีฬากลางของอบจ. เพราะว่าที่นี่เขามีการแข่งฟุตบอลกับ วอลเลย์บอลชายหาดนะครับนี่บรรยากาศก็มีคนมาขายของมีอะไรแบบนี้เนาะตามประสา นี่ครับฟุตบอลชายวอลเลย์บอลชายหาด นี่ สนุกสนานนะเป็นกีฬาที่แบบแอดมินเล่นไม่เป็นครับเสิร์ฟไม่ผ่าน เสิร์ฟไม่ข้ามเน็ตอันนี้บอกตรงๆเลย <laughs> ด้วยความที่เป็นคนไม่มีพรสวรรค์ในการเล่นกีฬาเอาซะเลยนะครับ นี่ก็มาดูน้องๆแข่งกันนะครับ ตอนที่แอดมินไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบน่าจะเที่ยงแหละแดดจัดเปรี้ยงเลยตะวันตรงหัวเลยโอ้โฮน้องนี่ก็สู้จริงๆ ถ้ายังไงก็อยากให้ช่วยกันดูแลด้วยนะครับก็กลัวเป็นลมแดดกลัวแบบ ป่วยกันนะครับ แต่ก็เห็นมีเจ้าหน้าที่ทางแพทย์สนามเขาอยู่เนาะ น่าจะมีการดูแลกันอย่างดีตามมาตรฐานแหละ นี่ครับโอ้โฮอ้าวสนุกตบเลยนี่โอ้ย เอาเลยเอาเลยเอา นี่ จัดไปตบตบนั่นไง สนุกมากครับสนุกมากแอดมินก็ดูสักพักแล้วก็เดินผ่านมานะครับ ก็เดินไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่า เห็นเขามีแข่งเปตองด้วยก็ไปดูกันระหว่างทางก็เดินผ่านร้านค้าหลายร้านนะครับ นี่ตอนนี้ก็เปตองนะครับเปตองกลางแดด นี่สนุกสนานมีกางร่มด้วย นี่ครับผมบรรยากาศ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็น้องๆสู้กันจริงๆ ทุกคนครับสู้จริงๆโอ้โห บรรยากาศสนุกสนานพอสมควรเลยนะครับ นี่แอดมินก็ยืนดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับแอดมินก็เดินมาดูเนี่ยครับเยาวชนคนชัยภูมิ นี่สนามกีฬาอบจ.นะครับ มาดูเขาเตะฟุตบอลนะครับ นะครับ มาทันเขากำลังฟรีคิกพอดี เอายิงยิงโอ้โหใส่โค้งอย่างเดียวครับโอ้ย เกือบเอา นี่เคลียร์มาจนได้ครับนี่ โอ้โห เนี่ยครับแอดมินก็ยืนดูอยู่นะก็มีคนดูนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็นั่งอยู่ในอัฒจันทร์ที่ มีร่มกันนะ นี่ครับฝั่งตรงข้าม แต่แอดมินนี่แบบ ด้วยความที่แบบ เดินมาฝั่งนี้ไงก็เลยยืนดูจากฝั่งนี้ไป นี่บรรยากาศโอ้โห เอาครับ นี่ ฟาวก่อนนี่มีจังหวะนึงนะครับนี่ครับเตะมุมเตะมุม จังหวะนี้นะครับให้ทายว่าเข้าไหม ให้ทายว่าเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม มา ซัดไป โอ้โห จากนั้นนะครับแอดมินสู้แดดไม่ไหวแอดมินก็เลยเดินมาดู เขาแข่งฟุตซอลดีกว่าในร่มนะครับที่โรงเรียนชายนะครับชัยภูมิภักดีชุมพล มาทันฟุตซอลหญิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนอะไรเตะกับโรงเรียนอะไร นี่ครับแต่เท่าที่ดูนะครับนี่ครับ สนุกสนานดีครับนี่ดูน้องๆผู้หญิงเตะบอลกันเก่งครับเก่ง ถือว่า เป็นนักกีฬาที่แบบ เก่งแล้วก็ใจสู้ สุดๆเลย นี่ครับแอดมินก็ยืนดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็สนุกสนานตามประสากีฬาเยาวชน นี่ แต่จริงๆแอดมินดูนานกว่านี้นะแล้วก็ถ่ายนานกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปแอดมินก็เลยตัดบางส่วนมาดู นี่ครับผมสนุกสนาน เนี่ยเรื่องมารยาทดีของเด็กชัยภูมิบ้านเรานะครับแข่งเสร็จก็ นะครับผมมีการยกมือไหว้นะครับน้ำใจนักกีฬาเนาะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับผม นี่น้องๆก็เดินกลับมานะครับ ตอนนี้จะเป็นทีมอีกฝั่งหนึ่งนะแล้วก็เดินมาแล้วก็ มาไหว้ขอบคุณเพื่อน ร่วมการแข่งขันนะเพื่อนนักกีฬานะครับ ก็ดีครับผม เอาเป็นว่าฝากแฟนเพจทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ยังมีการแข่งกีฬาอยู่นะครับก็คืออีก2วันก็คือพรุ่งนี้วันที่7แล้วก็วันมะรืนวันที่8นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็มาชมมาเชียร์ได้ครับติดตามได้จากเพจนี้เลย